Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MBA Weekly นะครับ ก็ยังคงอยู่กับซีรีส์นี้นะครับ How MBA ธรรมศาสตร์ Change My Life นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ศิษย์เก่านะครับ แล้วก็สอบถามว่าทำไมถึงสนใจมาเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ระหว่างเรียนประทับใจอะไร แล้วก็หลังเรียนแล้วเนี่ย MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยเปลี่ยนชีวิตเขาได้ยังไง สุดท้ายก็มีอะไรอยากฝากสำหรับคนสนใจ คราวนี้หลายคนฟังรายการนี้แล้วก็คงคิดว่าโหต้องเป็นคนที่อยากเรียนถึงจะควรจะฟังเนาะสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันมีหลายเรื่องที่ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเรียน MBA เนาะคือตัวอย่างมันเป็นการเรียนก็จริง แต่ผมผมมองการเรียน MBA เป็นส่วน จะเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต เพราะนั้นเนี่ยบางทีบางทีเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้เป็นว่าเราจะต้องไปเรียนอย่างเดียว เราอยากจะเปลี่ยนงาน เราอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีอะไรหลายอย่างที่อาจจะ ตกผลึกได้จากเรื่องราวพวกนี้นะครับ ก็ก็เลยอยากจะชวนฟังนะครับ อ่ะ วันนี้เริ่มต้นจากคุณผจงกิจโสธนยงกุลนะ คุณผจงกิจเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมคลาส MBA ธรรมศาสตร์ผมเลยนะ เพราะว่าเรียนรุ่นเดียวกัน จบวิศวะจากเกษตรในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วมาเรียน MBA ธรรมศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือรุ่นรุ่น MBA ธรรมศาสตร์รุ่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็นปริญญาตรีก็อาจจะจบที่หลังผมนะครับ แต่มารู้จักกันที่ MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยปัจจุบันก็ยังเป็นสมาชิกบุ๊คคลับเรายังเจอกัน at least เดือนละครั้งนะครับ ถามว่าทำไมถึงอยากมาเรียน MBA ธรรมศาสตร์นะครับ ผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นคือคุณกิตเนี่ยก็บอกว่าตั้งใจอยากจะมีความรู้ความเข้าใจด้านธุรกิจ แล้วก็ อยากมาเรียนกับที่ที่มีชื่อเสียงและมีความโดดเด่นอย่างมากนะครับ ในด้านนี้ก็ MBA ธรรมศาสตร์ทั้งในอดีตและผมผมก็เชื่อว่าในปัจจุบันด้วยก็ยังเป็นโครงการที่มีชื่อเสียงมีความโดดเด่นนะครับ ระหว่างเรียนมีอะไรประทับใจบ้าง ก็บอกว่าความรู้ที่ได้จากการเรียนและการทำงานกับเพื่อนๆครับ ได้ความรู้ทั้งด้านการตลาดการเงินการทำ business case ก็คือกรณีศึกษาทางด้านธุรกิจ คุณกิตบอกว่าเป็นการเปิดโลกมากๆครับ ถามว่า MBA ธรรมศาสตร์เปลี่ยนชีวิตอย่างไรนะครับ คุณกิตบอกว่าทำให้ผมสามารถทำงานอย่างเข้าใจกับการบริหารธุรกิจ และเพิ่มคุณค่าให้กับองค์กรได้มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็ตรงนี้เป็นจุดจุดเด่นอีกอันนึง คือคุณกิตเนี่ยไม่ได้เรียนเสร็จแล้วลาออกไปเป็นผู้ประกอบการ แต่ว่าเป็นสายที่เติบโตในองค์กรนะ ก็จากวิศวกรแล้วก็เติบโตมาตอนนี้ก็อยู่องค์กรระดับนานาชาติเลยนะครับ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศหลายปีมากนะฮะ แล้วที่สำคัญคือได้เพื่อนที่นิสัยดีน่ารักมากๆจนถึงปัจจุบันนะครับ บอกผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะเลยสนิทกันมาก ผมก็เป็นหนึ่งในใน ในเพื่อนแล้วกันนะของคุณกิตที่ที่ได้รู้จักกันนะครับ แล้วมีอะไรอยากฝากกับคนที่สนใจอยากเรียน MBA ธรรมศาสตร์คุณกิตก็บอกว่าเป็นหนึ่งในการลงทุนในชีวิตที่คุ้มค่าครับ ได้พัฒนาตัวเอง ศักยภาพรวมถึงได้เพื่อนมิตรภาพ networking ที่ดีมากๆ คุณกิตบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะเรียน MBA เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่ตอนเรียนก็โอ้โหคุณกิตก็เรียนเก่งมากนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิต อ่ะมาดูท่านถัดไปนะครับ ชื่อ ตอนนี้จบเป็นด็อกเตอร์แล้วเป็นอาจารย์นะครับด็อกเตอร์สุทธิพรตึกตรองนะครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำคณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการและรักษาการรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะครับ ทำไมถึงมาเรียน MBA ธรรมศาสตร์ ต้องพูดนิดนึงนะครับ คุณสุทธิพรเนี่ยหรืออาจารย์อาจารย์สุทธิพรเนี่ย จริงๆ นอกจากเรียน MBA ที่ธรรมศาสตร์แล้วเนี่ยยังเป็น จะเรียกว่ามาเรียนต่อปริญญาเอกที่คณะผมด้วย แล้วผมก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเขาด้วยนะครับ อ่ะเล่าเล่าถึง MBA นะครับ บอกว่าจริงๆ คุณสุทธิพรเนี่ย ต่ออาจารย์แล้วกันนะ อาจารย์ก็จบการศึกษาจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีที่จุฬาก็ อยากเปลี่ยนบ้าง อยากเปลี่ยนมาเรียนที่ธรรมศาสตร์บ้าง เพื่อจะได้เห็นความแตกต่าง แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงว่าของหลักสูตรที่มีคุณภาพเนาะ ระหว่างเรียนประทับใจอะไรบ้างนะครับ บอกว่ามีมีเยอะเลยสาม สามข้อหลักๆนะครับ อ๋อสี่ด้วยนะครับสี่ข้อนะ ข้อหนึ่งนะคุณภาพของอาจารย์ครับ เพราะจริงๆแล้วเรียนที่นี่ก็ได้เรียนจากกรณีศึกษาจริง ร่วมกับทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง คือไม่ได้มาแบบทฤษฎีอย่างเดียวไม่รู้ว่าทำจริงทำยังไง เรียนทฤษฎีเรียนศึกษาจริงด้วยไอ้ปฏิบัติจริงด้วย ทำให้เห็นภาพของการประยุกต์ความรู้ได้ชัดเจน ข้อสองเนี่ยเนื้อหาและรายวิชามีความน่าสนใจเป็นประโยชน์นะครับในการทำงาน ข้อสามครับเพื่อนร่วมชั้นเรียนเนี่ยทำงานหลากหลายธุรกิจครับพอหลากหลายธุรกิจเกิดอะไรขึ้น ก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้จากการทำงานกลุ่มร่วมกันเพราะฉะนั้นผมผมเชียร์นะเวลาผมให้จัดกลุ่มเนี่ยผมก็บอกว่าอย่าแบบบัญชีอยู่กลุ่มเดียวกันวิศวะอยู่กลุ่มเดียวกันเพราะเราจะเจอคนแบบเดิมเนาะความคิดก็จะคล้ายๆกันนะ บัญชีไปอยู่กับวิศวะหมอไปอยู่กับสถาปัตย์อะไรเงี้ยพอมันมีความหลากหลายเนี่ยมันก็จะได้มุมมองใหม่ๆและอันที่สี่เนาะสิ่งอำนวยความสะดวกของหลักสูตรห้องคอมฐานข้อมูลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ดูแลหลักสูตรมีความพร้อมมากนะ หลายคนเนี่ยอันนี้พูดโน้ตไว้บางคนคนคนคือคือผมคือผมว่าขึ้นอยู่กับ expectation ดีกว่า อาจารย์ไม่เห็นพร้อมเลย บางคนนะเขาก็อาจจะไม่ค่อยพอใจอาจารย์ที่จอดรถน้อยอันนี้ก็ใช่นะ คือคือขึ้นอยู่กับ expect ไหนถ้าต้องแบบ five star hotel อะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ไม่ต้องถึง five star หรอกเราก็ไม่ได้ดีขนาดแบบโหท็อปแบบ ทุกอย่างเปี้ยไปหมดเป๊ะทุกอย่างมาอันนี้อันนี้บอกตรงว่าไม่ จริงๆมาดูก็ได้นะครับ เพราะว่าผมผมก็จะพูดแบบนี้เสมอว่า ก่อนจะตัดสินใจไปที่ไหนอะ ไปดูก่อนนะ ถ้าใครแบบอยากได้ที่จอดรถกว้างๆแบบเดินสบาย facility เจ๋งอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ชอบเรียนหนัก ไม่ไม่ไม่ชอบเอ่อการบ้านเยอะ อาจจะไม่ใช่ MBA ธรรมศาสตร์ไม่ใช่ผมไม่ได้บอกว่าที่ไหนดีกว่าพี่ที่ไหนนะ ที่นี่อาจจะการันตีเรื่องคุณภาพ ของการศึกษาอันนึงนะระดับหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่าเรื่องของ Facility ก็อาจจะไม่ใช่แบบโหเป็นจุดขายเลยว่ามาที่นี่มีสระว่ายน้ำมี Facility พร้อมมูลอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้ถ้างั้นแปลว่าอาจารย์จะไม่ทำ Facility ให้มันดีหรอ ผมคิดว่า ดีระดับที่เราเรียนได้ อารมณ์เป็นแบบนั้นก่อนนะครับ แต่มาดูสถานที่อะไรก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต่อยอดไปอีกนะครับ MBA ธรรมศาสตร์เปลี่ยนชีวิตยังไงนะครับ อาจารย์บอกว่าเปลี่ยนมุมมองความคิดทำให้ รู้จักการนำเอาความรู้มาใช้ในการปฏิบัตินะแรกเนาะ รู้แล้วไม่พอต้องทำเป็นนะธรรมศาสตร์จะเน้นเรื่องการปฏิบัติเยอะมากนะครับ ถัดไปคือการมีเครือข่ายเพื่อนๆที่ปัจจุบันยังคงติดต่อกันและคอยให้คำปรึกษาแนะนำกันเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราเน้นอยู่เสมอว่ามาแล้วไม่ได้มาเรียนเอาความรู้อย่างเดียวนะเราได้ network แต่ไม่ใช่มาจ้องแบบว่าแลกนามบัตรเจ้า network มัน network มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราทำงานร่วมกับคนอื่นแล้วทำเต็มที่เราก็จะมี network เพิ่มขึ้น สามนะ อันที่สามเนี่ยที่อาจารย์บอกว่า ได้จากการเรียนที่ธรรมศาสตร์และเปลี่ยนชีวิตนะครับคือสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อปริญญาเอก อาจารย์มาเรียน MBA เนาะ แล้วก็เกิดแรงจริงๆคล้ายๆผมเหมือนกันนะอันเนี้ยมุมเนี้ยผมตอนแรกก็จริงๆก็อยากเรียนเอกอะแล้วผมเรียนมาสายวิศวะเคมีเนี่ย แต่มาเปลี่ยน field ตอนมาเรียน MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยแล้วก็มาเรียนต่อเอกทางด้านการจัดการเนี่ยเพราะ MBA ธรรมศาสตร์เลย อาจารย์บอกว่ารู้สึกว่ายังมีสิ่งที่น่าเรียนรู้อีกมากมายครับและอยากพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเนี่ย และที่สี่นะ ก็คืออาจารย์พูดถึงผมแหละ ทำให้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ที่ปรึกษาปริญญาเอก ซึ่งต่อมาทำให้สำเร็จการศึกษาและได้ความรู้เรื่องทางการ ดำเนินชีวิต จริงมาเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยเจออาจารย์หลายคนนะแล้วก็หลายคนก็ทำงานกันต่อต่อเนื่องไปเลยนะ ในฐานะบทบาทหลากหลายทำธุรกิจด้วยกันทำโปรเจกต์ด้วยกันทำวิจัยด้วยกัน หรือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาระดับปริญญาเอกอย่างผมอะไรเงี้ยหรือหรือหลายๆอย่างนะครับ ผมก็ยังรู้จักศิษย์เก่าแล้วก็พูดคุยกับศิษย์เก่าหลายๆท่านอยู่นะครับ มีอะไรอยากฝากคนที่เรียน MBA ธรรมศาสตร์นะครับ อย่างแรกนะ MBA ธรรมศาสตร์ได้รับการ accredit ด้วย Triple Crown ถ้าใครยังเพิ่งเข้ามานะครับ Triple Crown ก็คือสถาบันให้การรับรองระดับนานาชาตินะครับทางด้านการศึกษา ทางด้านบริหารธุรกิจนะครับมี เอ เอ ซี เอส บี ของอเมริกา EQUIS ของยุโรปแล้วก็ AMBA Association of MBA ของอังกฤษนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยคือการประกันคุณภาพหลักสูตรที่ได้รับการยอมรับระดับสูงเป็นระดับโลกนะครับ ดังนั้นการเรียนในหลักสูตรนี้เท่ากับได้รับมาตรฐานการเรียนในระดับโลก หากผู้เรียนสนใจเรียนต่อปริญญาเอกทั้งในและต่างประเทศการศึกษา การสำเร็จการศึกษาหลักสูตรที่ได้มาตรฐานทำให้โอกาสเรียนต่อ ในที่เรียนที่มีชื่อเสียงก็จะมากขึ้น ต้องบอกแบบนี้ว่า เรียน MBA เนี่ยไม่ได้แปลว่า requirement ว่าคุณจะเรียนเอกทั่วโลกคุณต้องจบ MBA ธรรมศาสตร์ แต่คุณจบในมหาลัยที่ได้รับการยอมรับมี accreditation มีอะไรต่างๆ มันเป็นแต้มต่อ นึกนึกภาพว่าคุณจบปริญญาโท Harvard อย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปเรียนปริญญาเอกที่ไหนมันก็มีแต้มต่อคล้ายๆแบบนั้นนะผมไม่ได้ผมไม่ได้เทียบว่า MBA ธรรมศาสตร์คือ Harvard นะแต่ว่า มันก็มีคุณภาพมันมีการรับรองอะ แล้วก็อีกอย่างคือเครือข่ายของผู้เรียนและศิษย์เก่ามีหลากหลายธุรกิจมากๆทำให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ก็เป็นความภูมิใจจริงๆทุกท่านนะที่ผมสัมภาษณ์ก็เป็นความภูมิใจของ MBA ธรรมศาสตร์นะครับ มาอีกท่านนะครับเป็นอาจารย์เช่นเดียวกันนะตอนนี้ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์พรรัตน์พงษ์ประเสริฐนะครับ ชื่อเล่นชื่อปอนอาจารย์ปอนนะครับจบวิศวโยธามาเรียน MBA เนี่ยที่ที่ที่มาเรียนเนี่ยเพราะได้พื้นความรู้ด้านบริหารเนาะ เอาไปทำงานสายบริหารโครงการและต่อยอดเป็นผู้บริหารในบริษัท consultant หลังจากไปต่อยอดนะอาจารย์ก็มาเป็นอาจารย์ที่คณะนะครับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่สาขาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สอนด้าน Construction Property Management and Sustainable Real Estate Development ซึ่ง อาจารย์ก็มาสอนเป็นอาจารย์ MBA ธรรมศาสตร์ด้วยสอนทางด้าน Real Estate นี่แหละ ก็หลายคนก็ลงเรียนนะครับ ที่ตัดสินใจมาเรียน MBA ธรรมศาสตร์เนี่ยเพราะว่าอยากเป็นผู้บริหารบริษัทวิศวกรรมณเวลานั้นนะครับ ซึ่ง มีแค่วิศวกรรมไม่พอมันต้องบริหารเป็นด้วยก็เลยมาเรียน ระหว่างเรียนเนี่ยบอกประทับใจอ่ะลองดูนะครับบอกมีทำงานกลุ่มหนักมากครับประทับใจนี่คืองานกลุ่มหนักมากก็จะมีความหนัก แล้วก็จำได้ครับว่าที่จอดรถหายาก ซึ่งปัจจุบันนะที่ที่นักศึกษาบ่นกันว่ายากเนี่ยถ้าเทียบกับในอดีตผมบอกได้เลยง่ายกว่าเยอะนะครับ ก็ก็เลยบางทีอาจารย์ก็อาจจะมาไม่ทันบ้างอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเปลี่ยนชีวิตยังไงก็บอกว่า แน่นอนเปลี่ยนอย่างแรกก็คือมารู้จักคณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และได้มาทำงานสอนหนังสือ ทดแทนคุณอาจารย์และคณะ อันนี้ตามคล้ายๆผมผมก็จบ MBA แล้วสุดท้ายก็วนกลับมาเป็นอาจารย์ที่คณะนะครับก็เปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับ อยากฝากอะไรให้คนที่สนใจเรียนก็บอกว่า MBA ธรรมศาสตร์ดีที่สุดในประเทศไทยครับอันนี้คือความเห็นของอาจารย์ปอนนะครับ มาดูท่านถัดไปนะครับเป็นอาจารย์พิเศษของเราเหมือนกันนะครับแต่เรียน MBA ก่อนผมอีกเพราะอายุเยอะกว่าผมนะครับดรสุริยะเลิศวัฒนพงษ์ชัยนะ และสุดท้ายอาจารย์ก็จบ MBA ที่ธรรมศาสตร์ก่อนผมเรียนนะและอาจารย์ก็ สุดท้ายก็มาเป็นนักศึกษาปริญญาเอกตอนนั้นผมเป็นอาจารย์แล้วแต่ผมไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะ แต่อาจารย์มาเรียนปริญญาเอกที่นี่นะครับและอาจารย์จบด็อกเตอร์ที่นี่ นะยังทำงานยังเป็นอาจารย์พิเศษของเราเลยเรายังเชิญมาบรรยายอยู่เลยนะครับ อาจารย์เป็นตอนนี้นะครับทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านปรับปรุงธุรกิจเป็น Lean Management แล้วก็สอนหนังสือที่ธรรมศาสตร์นี่แหละ ตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจมาเรียนเพราะว่าชื่อเสียงมหาวิทยาลัยและโครงการ MBA เนี่ยประกอบกับอาจารย์เข้ามาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะอาจารย์เข้ามาเรียน ผมยังไม่เข้าปริญญาตรีเลยผมเข้าปริญญาตรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับอาจารย์บอกว่าเรียนภาคค่ำทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยได้นะครับ เอ่อระหว่างเรียนประทับใจเรื่อง network เพื่อนๆนะครับก็มีทุกทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีเพื่อน network กันดีมากนะครับมีการทำเคสการเรียนจากอาจารย์ที่มีประสบการณ์สูงมากๆและความครบถ้วนของการบริหารที่ใส่มาในหลักสูตร ถามว่า MBA ธรรมศาสตร์เปลี่ยนชีวิตอาจารย์ยังไงนะครับอาจารย์บอกว่ามองที่มองมุมมองที่มันกว้างขึ้นนะครอบคลุมธุรกิจอีกเรื่องคือ เป็นผู้นำ และมีความกล้าด้วยนะกล้าเปลี่ยนงานกล้าเสนอความคิดเข้าใจการบริการแบบมืออาชีพผมผมผมอยากแชร์เรื่องความกล้านิดนึง MBA ธรรมศาสตร์เปลี่ยนเรื่องความกล้าผมเหมือนกันเพราะแต่ก่อนผมเป็นคนกลัว present มากแต่คุณเรียน MBA เนี่ยคุณหลีกการ present ไม่ไม่ไม่ได้หรอก สุดท้ายคุณต้อง present ตอนแรกๆผมทำได้แย่มากนะครับแต่อย่างน้อยๆได้ทำ แล้วมันก็เป็นก้าวแรกๆแล้วผมจากจากที่กลัว present ในห้องนะสุดท้ายนะผมกลายเป็นตัวแทนของ ของ MBA ธรรมศาสตร์ไปแข่ง Business Plan ที่อเมริกานะครับ คือนี่คือไม่ใช่แค่ present ธรรมดานะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วต่างประเทศอีกนะ ก็ไปมาแล้วนะครับมันก็เลยทำให้เราออกนอก comfort zone แต่ว่าจนทำให้ผมกลายเป็นอาจารย์ปัจจุบันได้อะกลายเป็นวิทยากรกลายเป็น podcaster กลายเป็นใครต่อใครได้นะผมว่า MBA ธรรมศาสตร์ช่วยช่วยช่วยได้มากทีเดียวนะครับ โอเคมาดูวันนี้หลายหลายท่านหน่อยนะครับ มาดูท่านถัดไปนะครับ ท่านนี้ก็เป็นอาจารย์รุ่นพี่ผมเหมือนกันนะครับท่านอาจารย์คมพันธรักษ์นะครับ เป็นอาจารย์ประจำอยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่แหละครับ จริงๆอาจารย์ทำงานด้านบริหารธุรกิจตั้งแต่จบปริญญาตรีอาจารย์จบที่นี่นะครับที่ธรรมศาสตร์นะครับเป็นลูกจ้างผู้บริหารจนปัจจุบันอย่างที่เล่านะครับเป็นอาจารย์ประจำที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ก็เข้ามาก่อนผม เข้าเรียนนะครับอาจารย์สามสิบห้าปีอ่ะ อาจารย์อยากทำงานด้านบริหารธุรกิจเขาบอกว่าต้องเรียนที่ MBA ที่ธรรมศาสตร์เลยเพราะว่านอกจากจะได้หลัก เรียนหลักวิชาที่ทันสมัยแล้วเนี่ย ยังได้เรียนรู้จากมืออาชีพด้านบริหารธุรกิจตัวจริงคำว่ามืออาชีพผมขยายความว่ามันไม่ใช่แค่ อาจารย์ประจำนะเราเชิญเกสเราเชิญ ซี อี โอ เราเชิญ นักผู้ประกอบการอะไรเงี้ยกรณีศึกษามีทั้งในและต่างประเทศนะครับทันสมัยมากนะครับ ซึ่งยุคของอาจารย์ก็สามสิบห้าปีแล้วอะ ก็ ก็ ทันสมัยตอนนี้ก็ยังทันสมัยอยู่นะครับ เวลาเรียนประทับใจว่าตอนนั้นอายุน้อยนะประสบการณ์ณเวลานั้นเนี่ยอาจารย์แค่ปีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ประสบการณ์ต้องสามปีหลังจบปริญญาตรีนะครับ แต่เพื่อนร่วมคลาสบางคนทำมาสิบปีครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์ฟังอาจารย์พิเศษที่เป็นนักธุรกิจตัวจริงนะครับประทับใจมากปัจจุบันก็ยังมีแบบนี้อยู่เสมอนะครับจะจะได้บอกให้มั่นใจว่า เออมันไม่ใช่ว่าแบบแต่ก่อนเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีนะ MBA ธรรมศาสตร์เปลี่ยนชีวิตเราอย่างไร หมกทำให้เราเติบโตก้าวหน้าครับ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเครือข่าย อาจารย์ใช้เวลา สองถึงสาม ปีที่เรียน รุ่นผมเนี่ยรุ่นอาจารย์เนี่ยรู้สึกรู้สึกจะหลักสูตร สาม ปีนะ เขาใช้เวลานาน อาจารย์บอกว่าได้เติบโตขึ้นทางวิธีคิดการตัดสินใจ หลังจบก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญในองค์กรเลย คือมีความเชื่อมั่นเลยว่าคุณจบ MBA ธรรมศาสตร์คุณทำงานแบบนี้ได้ จนวันนี้เพื่อนๆที่เรียนด้วยกันใน MBA นะอาจารย์รหัส สามสิบสาม เป็นรหัสปอตรีผมอะอาจารย์เรียนปอโทนะครับ ยังพบปะพูดคุยกันอยู่ ถ้ามีอะไรอยากฝากกับคนที่สนใจเรียน MBA ศาสตร์ อาจารย์บอกตัดสินใจเลยครับ แล้วรู้ว่าการเรียน MBA ธรรมศาสตร์เปลี่ยนชีวิตให้แตกต่างจากเดิมได้อย่างไรนะครับ ก็เอาไว้วันนี้คงประมาณนี้ก่อน คราวนี้ ทิ้งท้ายเพราะว่าผมว่ามันโค้งสุดท้ายแล้ว ถ้าท่านฟังตรงวันวันนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนาะ ตอนนี้ MBA ธรรมศาสตร์นะครับกำลังเปิดรับนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วครับจะปิดรับสมัครวันที่ หก พฤษภา นะครับ คราวนี้หลายคนอาจจะเข้าใจว่างั้นเราเดี๋ยวเราวันที่ ห้า เราค่อยไปอ่านรายละเอียดแล้วก็ยื่นใบสมัครมันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่านต้องมีอะไรทำก่อนนะครับ อย่างแรกนะประสบการณ์ท่านต้องมี สาม ปี หลังจากจบปริญญาตรี จบปริญญาตรีสาขาใดก็ได้เกรดเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าต้องจบนะ แล้วทำงานมาแล้ว สาม ปี at least ไม่จำเป็นต้องที่เดียวนะครับทำงานกี่ที่ก็ได้แต่ว่ารวมกันแล้วได้ สาม ปีเนี่ย อันที่ สอง คือท่านต้องมีคะแนนสอบภาษาอังกฤษ ข้อนี้แหละที่ที่ผมบอกต้องเตรียมก่อน เพราะว่าถ้าเกิดวันที่ ห้า ท่านมายื่นแล้วคะแนนภาษาอังกฤษท่านยังไม่มีก็ยื่นไม่ได้นะครับ ภาษาอังกฤษก็มี ที ยู GET มี TOEFL มี ไอ เอล นะครับเอ่อถ้าท่านท่านเคยสอบมาเมื่อปีที่แล้วใช้ได้ใช้ TOEFL สอบมาแล้วยังไม่หมดอายุหมดอายุคือ สอง ปี เราให้เวลา สอง ปีนะครับ คะแนนสอบภาษาอังกฤษจะเป็น ที ยู GET TOEFL ไอ เอล เนี่ยได้หมด เอ่อเอามายื่น โน้ตไว้เคยพูดแล้วแต่ว่าเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า ไม่ได้เอามาตัดนะครับว่าคะแนนภาษาอังกฤษใครสูงจะรับใครน้อยไม่รับไม่เกี่ยวคะแนนเท่าไหร่ก็รับ แต่ขอต้องยื่นบอกอ้าวแล้วอาจารย์จะให้ยื่นทำไม ในเมื่อมันไม่ได้วัด มันเป็น requirement ของมหาลัยธรรมศาสตร์นะครับว่าจะต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษมายื่น แต่เนื่องจากโครงการเราไม่ใช่โครงการอินเตอร์ที่มีการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพราะนั้นเนี่ยเราจึงไม่เอาภาษาอังกฤษมาเป็นตัวคัดเลือกนะครับ แต่ต้องมีนะครับ อันที่ สาม คือการสอบคะแนนสอบ Smart ทู นะครับ Smart ทู ก็เป็นข้อสอบของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีออกมาเอง คราวนี้ Smart ทู เนี่ย ต้องมีถ้าใครเคยสอบมาแล้วไม่เกิน สอง ปีก็มายื่นได้เลย แต่ถ้าใครไม่เคยสอบนะฟังตอนนี้ยังสมัครทันนะครับ เจ็ด เมษาถึง ยี่สิบ เมษาสมัครได้รีบสมัครซะนะครับ แล้วก็วันสอบคือ ยี่สิบเจ็ด เมษารอบสอบรอบนี้จะทันนะครับ ถ้าหลังจากนี้แล้วอาจจะไม่มีรอบสอบหรือว่าถึงสอบก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าเราจะรับวันที่ หก พฤษภานะครับคะแนนออกก่อนวันที่ หก แน่นอนนะครับ แล้วเราจะ เราจะดึงคะแนนเข้ามาเองขอให้ท่านสมัครเข้าไป ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยเเข้าใจว่า ที ยู GET ตอนนี้น่าจะเลยรอบสมัคร แต่ว่าให้ให้แนะนำให้เข้าไปดู ถ้าใครอยากที่จะ สอบนะครับว่าเอ๊ะเขามีมีรอบสมัครพิเศษ หรือว่ามีลักษณะ walk in หรืออะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติถ้าผมจำได้รอบสมัครเขาจะคือคือวันที่หนึ่งถึงสิบ แต่ถ้าเกิดมันหลุดไปจริงๆ มันก็มี TOEFL IELTS ต้องซึ่งต้องรีบไปดูนิดหนึ่งนะครับว่า TOEFL IELTS จะจะจะมีรอบสอบอะไรยังไงผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ที ยู Get ก็ก็โทรไปเช็คแล้วกันนะ ว่าเขามี walk in แบบสมัครทีหลังได้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อให้ทันการการสมัครนะครับเอ่อ Smart ทูเนี่ยจะเป็นคะแนนที่เราใช้คัดเลือก ปีนี้เราเซตขั้นต่ำไว้ สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย เพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่า สี่ร้อย ก็แนะนำสอบใหม่ แต่ถ้าเกิดเกิน สี่ร้อย แล้วก็ลุ้นเอานะครับว่าเราจะตัดที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าถ้ายังไงขอให้เกิน สี่ร้อย แต่ก็แนะนำว่าให้สมัครถ้าเกิน สี่ร้อย ลองสมัครเข้ามานะครับ เเพราะว่าคุณก็ไม่สมัครมันไม่มีสิทธิ์ไง <laughs> คือคือสมัครมาคุณอาจจะมีลุ้นนะครับ เพราะผมก็ตอบให้ไม่ได้จริงๆนะว่าอาจารย์ปีนี้จะตัดที่เท่าไหร่ ผมไม่รู้จำนวนผู้สมัครสุดท้ายอะว่าจะมีสักกี่คนนะครับ ตามรอบเราเนี่ยเรารับทั้งหมดเขาเรียกว่าจำนวนรับในหลักสูตรเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบ คน แล้วก็รอบแรกที่เราสัมภาษณ์แล้วรับไปแล้วเนี่ยประมาณ หกสิบ เพราะนั้นมันจะมีโควต้าเหลืออีกร้อยอ่ะ แต่ไอ้ร้อยเนี่ยจะจะมาสมัครกี่คนผมไม่แน่ใจนะครับอ่ะก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไว้สั้นๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยใดๆ เข้าไปในเพจ MBA ธรรมศาสตร์ T H A M M A S A T นะครับ ซึ่งมีเพจอยู่ใน Facebook แล้วก็ inbox ไปได้นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.